เซบียาเมืองที่ร้อนแรงทั้งอากาศและก็จิตวิญญาณ เมืองที่คุณจะได้เจอกับเสน่ห์ของสเปนแท้ๆ เมืองเซบียาเป็นหัวใจของแคว้นอันดาลูเซียที่อยู่ทางตอนใต้ของสเปนนะครับ เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมแบบผสมผสานระหว่างคริสต์และอิสลาม ไฮไลท์ของที่นี่คือมหาวิหารเซบียาเป็นมหาวิหารแบบโกธิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโบสถ์คริสต์ทั้งหมด สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 บนพื้นที่ของมัสยิดเก่า หลังจากการยึดครองของคริสเตียน หนึ่งในส่วนที่หลงเหลือจากมัสยิดเดิมนั่นก็คือหอคอยกิราลดา ที่ตอนนี้กลายเป็นหอระฆังของโบสถ์ไปแล้ว เป็นสัญลักษณ์ของการผสานวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว นอกจากความอลังการทางสถาปัตยกรรม ที่นี่ยังเป็นที่ฝังศพของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักสำรวจผู้เปลี่ยนโลกด้วย เดินเข้ามาด้านในวิหารแล้ว คุณจะรู้สึกเหมือนกับหลุดเข้าไปอยู่ในภาพวาด ทั้งรายละเอียดของงานแกะสลัก เพดานโค้งสูงและพลังศรัทธาที่ฝังอยู่ในหินทุกก้อน เซบียาไม่ใช่แค่เมืองสำหรับถ่ายรูปสวยๆ แต่ที่นี่คือบทกวีของประวัติศาสตร์ มหาวิหารก็ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความศรัทธา ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไกด์เต้ยนะครับ